27 สิงหาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พามาอัปเดตผลจากการที่เราดำเนินการแก้ไขทุเรียนที่มีลักษณะใบเหลืองในช่วงที่ฝนตกบ่อยๆ ใน ปลายเดือนกรกฎาเข้ามาหาสิงหาที่ผ่านมานั้น คือต้นนี้นะครับ ตอนนั้นเขาจะมีลักษณะใบเก่าใบแก่เขาเริ่มร่วงนะครับ เราก็เลยทำการเอาจุลินทรีย์ผงไปหว่าน แล้วก็ใช้น้ำหมักพ่นรดราดเรื่อยๆมานะครับ มาถึงวันนี้วันที่ 27 นะครับ สภาพโดยทั่วไปเราก็คิดว่าเขาน่าจะฟื้นแล้วครับ ใบที่เห็นในขณะนี้เป็นใบรุ่นน้องนะครับ ใบรุ่นพี่นั้นเขาร่วงไปหมดแล้วนะครับ เหลือเฉพาะใบรุ่นน้อง ซึ่งใบรุ่นน้องนี่ก็พยายามที่จะพัฒนาต่อไปนะครับ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าได้รับแสงแดดมากๆต่อวันเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นเช่นกัน ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นทุเรียนบ้านนะครับ ที่เราปลูกไว้ข้างๆ เพื่อที่จะเอาไปเสริมต้นเนี่ยตอนนี้เราก็เห็นแมลงศัตรูชนิดหนึ่งก็คือแมงค่อมทองนั่นเองนะครับ เขาก็จะมากินยอดอ่อนแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ เจอตัวแล้ว นี่ครับ ตัวแมงค่อมทองจะมีลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้เขาจะมากัดกินใบอ่อนของทุเรียนนี่คือร่องรอยของแมงค่อมทองเขามากัดกินใบอ่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการป้องกันไม่ให้แมงค่อมทอง หรือว่าแมงอะไรแมงช้างก็แล้วแต่ เราใช้น้ำส้มควันไม้มาพ่นบ่อยๆนะครับ ที่สวนของเรานั้นมันฝนตกทุกวันนะครับ เราไม่มีโอกาสที่จะดำเนินการพ่นนะครับ ก็จะทำให้ตัวนี้เขาฉวยโอกาสมากินยอดทุเรียนหรือใบทุเรียนของเรา ที่เห็นอย่างนี้ก็คือร่องรอยของการกัดของเขาใน เวลาที่ผ่านมานะครับ ส่วนต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ที่เราเอาปลูกไว้ข้างๆ เพื่อที่เราจะเอาทำการเสริมให้แก่ต้นนั้นเพียงแต่ว่าระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเราไม่มีเวลาในการที่จะดำเนินการเสริมขา เราก็เลยไม่ได้เสริมสักทีนะครับ คิดว่าหมดฤดูฝนนี้เราก็จะเอาต้นนี้แหละไปเสริมใส่ต้นนั้นนะครับเขาเรียกว่าเสริมขาหรือว่าเสริมต้นเสริมรากก็แล้วแต่ เป็นพันธุ์ทุเรียนบ้านเห็นไหมครับว่าพันธุ์ทุเรียนบ้านแม้ว่าเราจะเคยตัดยอดมาครั้งหนึ่งเนี่ยตรงนี้เราเคยตัดยอดแล้วเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ มันเจริญเติบโตได้รวดเร็วมาก แสดงว่าระบบรากของต้นทุเรียนบ้านนั้นมีความแข็งแรงมากนะครับนี่ครับเราเคยตัดครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่ามัน โตขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทาบใส่ต้นนั้นได้เช่นกันนะครับ รอทำในช่วงจังหวะที่หมดฤดูฝน เราจะดำเนินการเสริมขาทุเรียนต้นนี้ เราปลูกไว้สองต้นนะครับ ทุเรียนบ้าน หนึ่ง สอง แผนของเราก็คือเราจะเอาไปทาบให้เป็นต้นเดียวกัน ต้นที่อยู่ตรงกลางนั้นเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ กำลังฟื้นนะครับ ก็ต่อไปก็คงจะได้แดดได้อะไรมาก ฝนก็คงจะน้อยลง เราก็เร่งทำการฟื้นฟูระบบราก แล้วก็พ่นน้ำหมักไปเรื่อยๆ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ